Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol Story Podcast นะครับ วันนี้กลับมาที่หนังสือเล่มนี้นะครับ This Book Could Fix Your Life นะครับของคุณเฮเลนทอมสันนะก็เป็นหนังสือที่เขามีข้อแนะนำดีๆ หลายๆ หลาย ๆ บทเลยนะครับ วันนี้เนี่ยมันจะเป็นบทที่น่าสนใจอีกบทหนึ่งนะครับ ชื่อบทคือ How to be smarter เดี๋ยวถ้าเกิดแปลเป็นไทยตรงตัวเลยนะ อยากฉลาดขึ้นจะทำยังไงนะครับ จะทำยังไง ก็เขามีข้อแนะนำแบบสั้นๆ ทั้งหมดนะ จริงๆ มันมีรายละเอียดเยอะนะครับ แต่ว่าสรุปมาได้ 5 ข้อนะ ข้อที่ 1 เลย เป็นข้อแนะนำที่ผมว่าตรงไปตรงมาแล้วก็ตรงกับความรู้สึกของคนทุกคนนะคือเขาบอกว่าให้อยู่ในการเรียนเนี่ยนานขึ้นนานขึ้น คือเขาบอกว่าทุกปีนะมีงานวิจัยบอกว่าทุกปีที่คุณเรียนอยู่เนี่ยมันจะทำให้ IQ คุณเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 1-5 คะแนน รู้จัก IQ ใช่ไหมฮะที่เราวัด IQ กันว่า IQ 180 150 140 110 อะไรเงี้ยพวกเนี้ยเขาบอกยิ่งอยู่ในระบบการศึกษานานเนี่ยเราก็จะมี IQ ซึ่งมันเป็นตัววัดความฉลาดอันหนึ่งเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะนั้นเนี่ยพยายามอย่าออกจากระบบการศึกษาเร็วจนเกินไป พูดเรื่องนี้คุยกันต่อนิดนึง ผมไม่ได้บอกว่าถ้างั้นเนี่ยเราจะเรียนมหาวิทยาลัยทั้งหมด 10 ปี 20 ปีอะไรเงี้ยไปเรื่อยๆ จะไม่ยอมจบแล้วไม่ยอมออกมาทำงานเลย อย่าไปตีความแบบนั้นนะ เขาหมายถึงว่าสมมุติว่าคุณเรียนหนังสืออยู่แบบม.3 อย่างเงี้ยแล้วคุณจะออกมาเนี่ยอย่าพึ่งเลยนะถ้าพูดถึงในมุมนี้นะ ผมไม่ได้พูดถึงในมุมอื่นบางคนบอกแหมมันต้องช่วยออกมาช่วยพ่อแม่ทำงานนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ถ้าพูดถึงในมุมของเรื่องของความฉลาดเนี่ยคุณอยู่ม.3 คุณก็เรียนม.ปลายไปต่อ คุณจบม.ปลาย คุณก็อย่าพึ่งออกมาเลยนะคุณก็ไปเรียนมหาวิทยาลัย หรือว่าเรียนต่อยอดอยู่ในระบบการศึกษา ซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยก็มีทางเลือกให้เรียนอยู่หลากหลายนะครับการที่เราอยู่ในระบบการศึกษานานเนี่ยมันก็ทำให้เรารอบรู้มากขึ้นอันนี้ต้องยอมรับนะคราวนี้มันมีอีกหนึ่ง issue ผมคุยต่อบางคนก็จะบอกว่า อาจารย์ เดี๋ยวนี้เนี่ยมันมีเรียนเองก็ได้นะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องอยู่ในมหาวิทยาลัยก็ได้นะครับ อาจารย์ไม่เห็นเหรอ คนที่ drop out คนที่เขาออกจากมหาวิทยาลัยเนี่ยเขาก็ประสบความสำเร็จเยอะแยะ เราก็จะมีlist รายชื่อที่เราคุ้นเคยกัน เช่นบิลเกตก็ไม่เรียนไม่จบนะมาร์คซักเคอร์เบิร์กก็เรียนไม่จบสตีฟจ็อบก็เรียนไม่จบ เห็นไหมอาจารย์คนเหล่านี้เนี่ยเขาก็ยังประสบความสำเร็จมากมาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าอาจารย์บอกว่าบิลเกตไม่ฉลาดเหรอ อาจารย์บอกมาร์คซักเคอร์เบิร์กไม่ฉลาดเหรอ หรือสตีฟจ็อบไม่ฉลาดเหรอ ไม่จริงมั้งอ่ะ กลับมาที่ concept ที่เราเคยคุยกันอยู่เรื่อยๆครับ ใช่ครับ คนเหล่านี้เนี่ยเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็ประสบความสำเร็จ แล้วก็เรียนไม่จบจริง แต่ถามว่าคนเหล่านี้เป็นตัวแทนที่ดีของคนทั่วไปหรือเปล่า ส่วนตัวผมคิดว่าไม่ใช่ คนเหล่านี้ถ้าใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษเนี่ยเราเรียกว่า exceptional case เป็น outlier แปลว่ามันเป็นกรณียกเว้นมากกว่า ถามว่ารู้ได้ยังไง ผมไม่ได้มีตัวเลขอยู่ในมือตอนนี้นะครับ แต่ผมมั่นใจเลยว่าคนเรียนไม่จบเนี่ย ส่วนใหญ่อะไม่ได้เป็นแบบบิลเกต คนเรียนไม่จบส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นมาร์คซักเคอร์เบิร์ก คนเรียนไม่จบส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นสตีฟจ็อบส์ คนเรียนไม่จบส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมีชีวิตการทำงานการอะไรหลาย ๆ อย่างเนี่ยไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่ ต้องบอกว่าตัวเลขไม่มีอยู่ในมือนะครับ เอาง่ายๆฮะ ถ้าสมมุติว่าเราตีความความสำเร็จแบบนี้ก่อนนะ เป็นความสำเร็จทางด้านการงานก่อนนะ เรื่องเงินเรื่องอะไรเงี้ย คุณลองไปดูเศรษฐี คุณไปดูคนที่เป็น CEO ส่วนใหญ่ก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่เรียนจบการศึกษา อย่างน้อยๆก็เป็นปริญญาตรีทั้งนั้น มันมีจริงครับ CEO ที่ไม่จบการศึกษามีจริง แต่อย่างที่บอกมันคือส่วนน้อย แล้วเราลองมาวิเคราะห์กันต่ออีกนิดนึงนะ คนที่ไม่จบการศึกษาเหล่านี้เนี่ย คือการที่เขาออกมาเนี่ยมันไม่ใช่เขาเรียนไม่ไหวนะครับ เพราะเขาทำธุรกิจแล้วเขารู้ทิศทางมาแล้ว เอาลองดูนะบิลเกตเนี่ยไม่ใช่อยู่ดีๆเรียนฮาร์วาร์ดแล้วก็เรียนไม่ผ่านสอบไม่ผ่าน แล้วก็เซ็งโดนไล่ออก retire แล้วก็มาประสบความสำเร็จไม่ใช่นะฮะเขารู้แล้วว่าตอนนี้ไอ้ระบบ Windows แล้วคอมพิวเตอร์จะมาเนี่ยเขามีความสามารถมากอะ่ะแล้วเขาเห็นทิศทางชัดเจนมาร์คซักเกอร์เบิร์กทำ Facebook ตั้งแต่ตอนเรียนนะครับ ไม่ใช่อยู่ดีๆ แบบเรียนไม่จบแบบ ฉันเรียนไม่ไหวแล้วฉันลาออกดีกว่าไม่ใช่นะฮะหรือแม้กระทั่งสตีฟจ็อบเองเนี่ยเขาก็เห็นทิศทางของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่าเพิ่งไปหลงกับคำพูดว่า ไม่จำเป็นต้องเรียนหรอกนะครับ งานวิจัยหลาย ๆ อย่างก็ confirm นะครับการเรียนเนี่ยส่งผลดีมากกว่าการไม่เรียนนะครับ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าคนที่เรียนไม่จบจะต้องล้มเหลวทุกคนไงนะเพราะนั้น หนังสือก็บอกไว้นะครับ บอกว่าคุณอยู่ในระบบการศึกษาให้นาน แต่ก็ไม่ใช่ว่านานจนเกินว่าอ่ะถ้างั้นไม่ต้องทำงานแล้ว ฉันจะอยู่ในมหาวิทยาลัยตลอดไปจนอายุ 60อะไรเงี้ยไม่ใช่ อีกนิดนึง การออกมาเรียนเอง ผมว่าทำได้นะครับ ปัจจุบันนะ เรามีช่องทางเยอะแยะทำได้ แต่ วินัยคุณไม่มีหรอก เอาตรงๆ โอ้ยอาจารย์มาดูถูกผม เอาไม่ต้องใครผมเองนะ เรียนออนไลน์บางคอร์สนะเรียน 2 ปียังไม่จบเลย คอร์สเดียวอะ่ะแต่ผมเชื่อว่าถ้าผมไปเรียนที่มหาวิทยาลัยคอร์สเนี่ยจบไปแล้วเรียบร้อยแล้วอาจจะได้ A แล้วด้วย อย่างเงี้ย คือพอมาแบบต้องเรียนด้วยตัวเองอะ่ะเราจะไม่มีการบังคับตัวเองได้ดีเท่ากับตอนที่เราเรียน ที่อยู่ในมหาวิทยาลัย เพราะว่า9โมงก็ต้องเข้าเรียนละเดี๋ยวก็จะสอบแล้วต้องอ่านหนังสือละต้องทำนู่นทำนี่ละแต่พอมาอยู่กับตัวเองเนี่ย เราจะ เบื่อจังเลยเซ็งจังเลยอะไรเงี้ย มันมีคนไม่เยอะนักที่จะสามารถบังคับตัวเองให้เรียนได้ อีกอย่างหนึ่งเนาะเรียนเนี่ยยังไม่รู้เลยจะเรียนที่ไหน ไป search YouTube เจอเว็บไซต์เจอ YouTube ทั้งหมด 200 ช่องที่พูดถึงเรื่องนี้ช่องไหนดีอะ ผมว่ายากนะ ถ้าไปเรียนในระบบมหาวิทยาลัย โดยเฉพาะมหาลัยที่มีคุณภาพเนี่ยเขาจะคัดเลือกคอนเทนต์ละคนสอนเนี่ยเขารู้วิธีละว่าจะพูดยังไงใช้เวลาไม่นานทำให้คนเข้าใจได้ เพราะเขามืออาชีพทั้งนั้นเลยนะครับ ก็สรุปข้อแรกนะ ถ้าอยากจะฉลาดขึ้นก็อยู่ในระบบการศึกษาให้ครบถ้วนให้นานกว่าที่เราคิดควรก็ คืออย่าออกมาก่อนนะอย่าออกมาก่อน ข้อที่ 2เขาพูดถึงความจำนะเขาบอกว่าเวลาเราจะจำอะไรก็ตามเนี่ยสมองเราเนี่ยนะบางคนบอกอุ้ยทำไมคนนี้จำแม่นจังเลย เขามีเทคนิค ซึ่งเรามักจะบอกคนจำแม่นเป็นคนหัวดีคนฉลาด แต่เทคนิคอันนี้น่าสนคือเขาบอกว่าสมองเราเนี่ย จำเป็นรูปดีกว่าจำเป็นเทคเทคคือตัวอักษรนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามคิดอะไรให้เป็นรูป แล้วจะให้มันจำได้ดีเนี่ยนะพยายามคิดให้มันเป็นรูปที่มันแบบ ไม่ใช่ปกติอะเป็นรูปที่มันน่าขำหรือว่าน่าตื่นตาตื่นใจอะ ยกตัวอย่าง สมมุติภรรยาบอกว่าไปซื้อไข่ให้หน่อย ไข่อะ มันเป็นเทค บางทีเราก็ลืมนะเอ๊ะ ตกลงเมื่อเช้าภรรยาเขาให้เราไปซื้ออะไรวะ นึกออกปะ นึกภาพไม่ออกอ่ะมันจำไม่ได้อ่ะเพราะมันเป็นเทคเนาะ เขาบอกว่าลองนึกภาพว่าเราตอกไข่นั้นนะอยู่บนหัวใครสักคนหนึ่ง คราวนี้เราจะจำได้แม่นเลย อันนี้แค่พูดเล่นๆนะ เช่น เป็นภรรยาฝากซื้อไข่ก็นึกภาพว่าเราตอกไข่ใส่หัวภรรยาเงี้ย อันนี้บางคนบอกเสี่ยงมากนะอาจารย์ <laughs> ก็มันเป็นแค่การนึกภาพนะครับ แค่การนึกภาพ แต่ว่าภาพนี้เราจะไม่ลืมเลยว่า วันนี้ภรรยาสั่งให้เราไปซื้อไข่ เห็นภาพไหมครับ อารมณ์แบบนี้ครับเขาก็บอกว่ามันก็เป็นเทคนิคอันหนึ่งที่ทำให้เราจำ list พวกนี้ได้ง่ายขึ้น แล้วก็กลายเป็นว่าดูเหมือนเราจะฉลาดขึ้น แล้วว่าเราไม่พลาดไง อันที่ 3 อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมคิดว่าน่าสนใจทีเดียวนะเขาบอกว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะจำอะไรได้เนี่ยพยายามลดเครื่องมือทางดิจิตอลลงนะลดเครื่องมือทางดิจิตอลลงอย่างเช่น เดี๋ยวนี้เวลาเราเขียนอะไรเราชอบพิมพ์ลงใน Word ใช่ไหมลงใน Facebook ลงในอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่า หยุดพิมพ์ ถ้าเราอยากจะจำอะไรได้ให้หยิบปากกาหรือหยิบดินสอขึ้นมาเขียนลงกระดาษจะดีกว่าอย่างเงี้ย หรือว่าตอนนี้เราจะไปจำอะไรเราก็จะใช้กล้องถ่ายรูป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 ใช่ไหมก็บอกว่าหยุดหยุดถ่าย ลองใช้ mental picture ลองจินตนาการดูใช้ความคิดอยู่ในหัวนะครับ หรืออ่านหนังสืออ่ะอันนี้อาจจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนอยู่นะเขาบอกว่าเวลาอ่านหนังสือเนี่ยจะ revise จะแบบ จำ ข้อความเนี่ยให้เราอ่านผ่าน หนังสือที่เป็นเล่มๆดีกว่าไปทบทวนสิ่งที่อยู่บนสกรีน ถ้าผมสมมุติว่าเป็น PowerPoint เนี่ย อ่านในเล่มที่มันเป็นกระดาษอะปริ้นออกมาอ่านเนี่ยจะจำได้ดีกว่าการไปอ่านบนสกรีน PowerPoint ส่วนตัวยืนยันว่าเป็นจริงนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนที่อ่านหนังสือ 2 แบบ เพราะมันมีความสะดวกอยู่นะ ผมยกตัวอย่างหนังสือแล้วกันนะครับ ผมซื้อหนังสือเป็นเล่ม กับผมมี e-book reader e-book reader ที่ผมใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ยคือ Kindle จริงๆผมชอบทั้ง 2 แบบนะ แล้วผมต้องเรียนทุกท่านว่าผมอ่านหนังสือจากทั้ง 2 แหล่งจริง ๆ Kindle หรือว่า e-book reader เนี่ยข้อดีของมันเนี่ยคือการที่มันข้อแรกนะที่ผมชอบมากคืออยากอ่านเล่มไหนได้อ่านทันทีถามว่าทำไมเพราะว่าไปกด Amazon เนี่ยกดปุ๊บได้อ่านปั๊บ แต่ถ้าเกิดหนังสือเป็นเล่มเนี่ย at least นะคุณต้องรอถ้าสั่งมาจากต่างประเทศก็ 2-3 สัปดาห์ ถ้าในประเทศก็มีเกือบ 2-3 วันเนี่ยเร็วสุดนะหรือบางที่ก็เป็นสัปดาห์ก็มีนะครับถ้าไม่งั้นคุณก็ต้องขับรถไปซื้อตามร้านหนังสือนะ อันนั้นคือข้อดีอันแรกของ e-book reader อันที่ 2 ที่เป็นข้อดีนะ ส่วนตัวเล่าให้ฟัง แต่ว่าเดี๋ยวจะพูดถึงว่าแล้วการอ่านเป็นเล่มมันดียังไง แล้วมันทำให้เราจำได้ยังไงเนี่ย คืออ่านจบเร็วครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะ มันอาจจะเป็นเพราะว่ามันไม่รู้ว่าเหลืออีกเท่าไหร่ก็ได้มั้ง ผมไม่รู้นะ แต่มันอ่านกดไปได้เรื่อยๆเลย มันเหมือนเราอ่านมือถืออะ คือ นั่งกินข้าวก็กดอ่าน e-book reader ไปได้เรื่อยๆ แล้วมันก็แป๊บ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 หมดหมดหมดบทละแป๊บแป๊บแป๊บหมดบทละ เพราะนั้นเนี่ยเวลาอันนี้ผมโน้ตไว้นิดนึง อันนี้คืออ่านภาษาอังกฤษนะครับ ภาษาไทยไม่เคยอ่านผ่าน e-book reader นะครับ เพราะว่า Kindle ที่ผมซื้อมาก็เอามาอ่านภาษาอังกฤษอย่างเดียว แต่ผมว่ามัน apply น่าจะใกล้เคียงกันนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย e-book reader เนี่ยนอกจากได้หนังสือมาอ่านเร็วแล้ว ทันทีทันใดที่เราอยากอ่านแล้วเนี่ยเรายังอ่านจบได้เร็ว แต่ผมอ่านหนังสือเป็นเล่มจบช้ากว่าใช่ รอนานกว่าใช่ แต่เชื่อไหมอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากคือ ผมจำเนื้อหาที่ผมอ่านในเล่มนะ่ะได้ดีกว่าใน e-book reader บอกอาจารย์รู้ได้ไง เวลาผมจะมาทำพอดแคสต์ครับ ตอนจะมาทำพอดแคสต์เนี่ยผมจะต้องมาเรียบเรียงสิ่งที่ผมอ่านความทรงจำที่อยู่จากหนังสือที่เพิ่งอ่านจบเนี่ย ถ้าเป็นเล่มเมื่อไหร่เนี่ยผมเขียนออกมาได้ง่ายกว่า ผมรู้สึกตัวเลยอันนี้ชัดเจนเลย ถ้าเป็นอีบุ๊กเนี่ยมันเหมือน มันจับต้องยากยังไงก็ไม่รู้อะทั้งนั้นจริงตัวหนังสือมันแบบเดียวกันนะ แต่พอเป็นอีบุ๊กเนี่ยมันเหมือนมันลืมไปหมดเลยอะ บางเล่มเนี่ยเล่าให้ฟังอีก บางเล่มเนี่ยผมอ่านอีบุ๊กแล้วมันลืม แต่ผมรู้ว่ามันดีนะ ผมต้องซื้อหนังสือเป็นเล่มมาอ่านก็มีครับ อ่านใหม่เลยฮะ อ่านใหม่เลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่าลองดูก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากที่จะจำอะไรให้ได้เนี่ย physical เนี่ย คือการอ่านเป็นหนังสือเป็นเล่มๆ กระดาษเขียนลงกระดาษเนี่ยจะดีกว่าเป็นดิจิตอลนะครับลองทดลองดูผมก็ไม่ได้บอกว่าเราต้องเลิกใช้ดิจิตอลเสมอไปนะครับ แต่ว่าลองทดลองแบบนี้ดูแล้ว ถ้ามันใช่จริงอย่างที่ผมยืนยันอันนึงอ่ะที่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันก็ช่วยทำให้เราจำอะไรได้ดีขึ้น มาถึงข้อแนะนำอันที่ 4 นะ อันนี้พูดถึงเรื่องของการสอบเลย อันนี้เหมาะกับคนเรียนหนังสือเลยนะ นักเรียนนักศึกษานะ เขาบอกว่าเวลาเราสอบเนี่ยเราก็จะมีการติวหนังสืออ่านหนังสือเพื่อเตรียมสอบใช่ปะ เขาบอกว่าเราควรใช้เวลาอ่านมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็เป็นกฎคร่าวๆนะเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ 10-20%ของเวลาช่วงเวลาตั้งแต่เราเรียน จนกระทั่งเราจะมีการทดสอบนะครับ สมมุติว่าเรียนวันนี้นะครับ แล้วอีก 10 วันจะสอบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรามี interval ตรงนี้ก็คือประมาณ 10 วันใช่ไหมเรียนวันนี้นะอีก 10 วันจะสอบ เพราะนั้นเนี่ยมีช่วงนี้ 10 วัน 10%ของ 10 วันก็คือ 1 วัน หรือ 20%ของ 10 วันก็คือ 2 วัน เพราะนั้นเนี่ยเราควรใช้เวลาติวประมาณ 1-2 วันนะ1-2 วัน เพราะนั้นถ้าเกิดเราเรียนแล้วทิ้งนานเราก็ต้องใช้เวลาติวนาน เช่น สมมุติเรียนวันนี้ อีก 20 วันจะสอบ อีก 20 วันจะสอบ มันนานไงสมองเราก็จะลืมใช่ไหมเพราะนั้นเนี่ย 10%ของ 20 วันก็คือ 2 วัน 20%ของ 20 วันก็คือ 4 วัน เพราะนั้นถ้าเรียนวันนี้อีก 20 วันจะสอบเนี่ย2-4 วันใช้เวลาติวนะครับ ใช้เวลาติว material นี้นะ แต่ถ้าเรียนวันนี้แล้วอีก 10 ชั่วโมงจะสอบ เราเพิ่งเรียนไปไง เราเพิ่งรู้นะ แล้วอีก 10 ชั่วโมงจะสอบ เราใช้เวลาติวแค่ 1 ชั่วโมงพอ 1-2 ชั่วโมงพอนะ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ interval ตั้งแต่เราเรียน interval คือช่วงระยะเวลาตั้งแต่เราเรียนจนกระทั่งเราจะสอบเนี่ย ถ้ายิ่งนานเราก็ต้องใช้เวลาติวเยอะนะครับ ถ้ามันไม่นานมาก มันใช้เวลา มันเพิ่งเรียนไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว เวลาที่เราจะติวมันก็จะน้อยลง เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นกฎข้อหนึ่งที่ ใช้ไม่งั้นเนี่ยเราก็อาจจะ เดาไม่ถูกนะว่าบางวิชาวิชานี้เราควรจะติวเยอะติวน้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มีเรื่องของคอนเทนต์เรื่องของอะไรอีกหลาย ๆ เรื่องนะ แต่นี้มันเป็นกฎคร่าวๆที่เราพอจะเอาไป apply ได้นะครับ ข้อสุดท้ายสำหรับการที่เราจะ smarter นะจะฉลาดขึ้นเนี่ยก็คือ ให้เราแบบ active อะให้เราแบบ พูดคุยกับผู้คนอะไรแบบนั้นด้วยนะเพราะเขาบอกว่าการที่เราได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนน่ะพูดคุยกันหรืออะไรกันเนี่ยมันจะทำให้เราแบบ สมองมันได้ใช้งานนะครับนะ ถ้าเราไปนั่งเงียบๆอยู่คนเดียวไม่คุยกับใครเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเราอยากที่จะทำให้สมองเราใช้งานบ่อยๆก็ควรมีปฏิสัมพันธ์นะ อันนี้เป็น 5 ข้อที่จะทำให้เรา smarter แต่ว่ามันมีอีกบทหนึ่งคำภาษาอังกฤษมันมีความใกล้เคียง ถ้าแปลไทยเนี่ยจะเหมือนคำว่าฉลาดเหมือนกันนะเขาบอกว่า how to be wiser นะ wiser ในแง่นี้มันเหมือนกับเป็นแบบความฉลาดที่มันไม่ใช่แนวเชิงวิชาการนะเป็นความเฉียบคมของสมอง ความฉลาดที่เรารู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควรแบบนั้นมากกว่า มันไม่ใช่ IQ อ่ะมันไม่ใช่ IQ ถ้าผมเปรียบเทียบให้ฟังนะ smarter ก็คล้ายๆ IQ ไอ้ wiser คล้ายๆ EQ รู้จัก EQ ไหมเป็นความฉลาดทางอารมณ์แบบนั้นมากกว่านะแต่ว่าวันนี้จะพูดถึงเรื่องความฉลาดแล้วก็ขอเอามาพูดไว้ด้วยกันเลยก็แล้วกันนะครับ อันแรกสุด คือเวลาเราอ่านอะไรหรือว่าได้รับสื่ออะไรก็ตามเนี่ยให้เราดูดีๆนะว่า คำพูดหรือประโยคเหล่านั้นเนี่ยมัน frame คือมันมีกรอบทำให้เราคิดไปในด้านใดด้านหนึ่งหรือเปล่า รู้จัก framing effect ไหม framing effect เนี่ยมันคือการใช้คำพูดบางอย่างที่มันอาจจะหลอกเราหรือว่าเขาอาจจะไม่ตั้งใจก็ได้นะ แต่ทำให้เราแบบ รู้สึกอีกแบบหนึ่งอะ ยกตัวอย่างนะ เช่นเราบอกว่าเออมีวัคซีนอันเนี้ยวัคซีนเนี้ยมันสามารถมีคน 600 คนเนี่ยมันสามารถที่จะรักษาชีวิตคนได้ 400 คนเลยนะ จะฉีดไหม คนก็จะฉีด เพราะว่ามันรักษาชีวิตคนได้เยอะเลย 400 จาก 600 แต่ถ้า frame ใหม่อีกนิดนึงนะ มีวัคซีนอันนึงเนี่ย1ใน 3 ที่ฉีดวัคซีนเนี้ย ไม่มีอันตราย คือไม่สามารถวัคซีนนี้ไม่สามารถช่วยเหลือคนได้ ไม่สามารถช่วยชีวิต คน1ใน 3 ของคนที่ฉีดวัคซีนได้ เราจะไม่ฉีดเลยเพราะว่า เฮ้ย จริงๆ แบบเดียวกันนะ 400 จาก 600 เนี่ยโอเค 200 จาก 600 ไม่โอเค แต่ว่าวิธีการ frame คำพูดเนี่ยมันต่างกัน เราบอกว่า 400 เนี่ย วัคซีนนี้ save คนได้ 400 รู้สึกวัคซีนมันดี แต่ถ้าบอกวัคซีนนี้มันไม่สามารถช่วยคนได้ตั้ง 200 หรือ 1 ใน 3 เนี่ยแปลว่าวัคซีนมันแย่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราถ้าเราฉลาดแบบ wiser อย่างที่บอกอะ มีความฉลาดเฉลียวอะ มีมุมแบบนี้เราจะเข้าใจตัวเองและเข้าใจรูปแบบพวกนี้ได้ดีขึ้นนะครับ อันนี้เป็นข้อแนะนำข้อที่ 1 ข้อแนะนำข้อที่2นะคุณบอกว่าถ้าเราอยากรู้ว่าเราเก่งอะไร เก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งหรือเปล่า แล้วเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้อยู่ใน specialization ของคุณอะมันไม่ใช่เรื่องที่คุณเป็นแบบ professional เป็นไม่ใช่เรื่องที่คุณเรียนมาหรือว่าคุณเก่งหรือว่าคุณเชี่ยวชาญเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เชี่ยวชาญเรื่องนั้นเนี่ยเราอยากรู้ว่าเราเก่งหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไป take professional test ก็คือมันมีแบบทดสอบแบบ professional คือมืออาชีพที่เขาทดสอบ หรือว่าถามเพื่อนเพื่อนสนิทที่เขาสามารถให้ feedback เราได้ตรงๆนะครับ มันจะดีกว่าที่เราจะ judge ตัวเอง เพราะว่าตัวเราเองจะ judge ตัวเองเนี่ย เรามักจะเข้าข้างตัวเองครับ เราจะคิดว่าเราเก่งนะ เพราะนั้นเนี่ย ถ้ามันเป็นเรื่องที่คุณเชี่ยวชาญอยู่แล้ว คุณ judge เนี่ยมันก็ไม่ค่อยพลาดหรอก แต่ถ้ามันเป็นเรื่องที่คุณไม่ได้เชี่ยวชาญเท่าไหร่เนี่ย แล้วคุณอยากรู้ว่าเก่งเนี่ย คุณก็ถ้าคุณคิดเองคุณอาจจะอวยตัวเองไงว่าเฮ้ยฉันไม่ธรรมดาเนี่ยแต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะ คุณลองไป test จริงๆ แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้น หรือว่า ให้เพื่อนมาบอกคุณก็ได้ว่าคุณอาจจะไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นนะครับ ถ้ามันอยู่ outside ไอ้ตัว specialization ของเราหรือว่ามันอยู่นอกจากสิ่งที่เราเชี่ยวชาญอยู่แล้วนะครับ ก็ให้เพื่อน วิเคราะห์ให้เราจะดีกว่า อีกอันนึงนะครับก็คือถ้าเราอยากที่จะมีความมี EQ ที่ดีอ่ะ EQ ก็คือ emotional quotient นะคือความฉลาดทางอารมณ์ที่ดีเนี่ยเขาบอกว่าให้เราลองประเมินใหม่อีกครั้งโดยพยายามมองในมุมมองของคนอื่น เช่นคุณคิดว่าเรื่องนี้ สิ่งที่ถูกต้องต้องทำแบบนี้เสมอ คุณคิดแบบนี้ใช่ปะแต่คุณอาจจะคิดในมุมมองของคุณไงคุณอาจจะลองเปลี่ยนมุมว่าถ้าเกิดเราเป็นอีกฝ่ายหนึ่งเราเป็นอีกข้างหนึ่งเราเป็นอีกคนหนึ่งแล้วมองกลับเข้ามาในปัญหาเดียวกันเนี่ยคุณคิดว่า ไอ้สิ่งที่คุณคิดว่าถูกมันยังคงถูกอยู่จริงหรือไม่บางทีมันถูกเพราะว่ามันเป็นประโยชน์กับเรา มันถูกเพราะว่ามันถูกใจเรา มันตรงกับความเชื่อเรา แต่ว่าถ้าเราอยู่อีกกลุ่มนึงเราอยู่อีกฝ่ายนึงเนี่ยเขาจะมองปัญหาอีกแบบนึงไงอย่างเงี้ยเราจะมีความฉลาดทางอารมณ์เลยเราจะ wise อะ wise ก็คือมีความมีสติมีปัญญาแบบนั้นนะ จะดีกว่าที่เราจะแบบ ใช้ความคิดของตัวเองเป็นหลักอย่างเดียว อันที่4นะเขาบอกว่าอย่าไปกลัว conversation หรือว่าบทสนทนาที่ยากๆนะ หลายๆคนเนี่ยที่กล้าที่จะบอกว่าตัวเองเป็นยังไง คือบางทีมันก็ ตัวเองโกรธหรือตัวเองแบบหงุดหงิดหรืออะไรแบบนี้คือเราแบบ เรารู้อะเรารู้ตัวเราเองอะแล้วก็กล้าที่จะพูดอะไรพวกนี้มาเนี่ยก็บอกว่าจะเป็นคนที่ ดูแลตัวเองได้ดี เป็นคนที่ควบคุมความเครียดตัวเองได้ง่ายนะครับ บางคนเนี่ยไม่กล้ายอมรับหรือว่าหลบเลี่ยงหลบหลีกอย่างเดียวเนี่ยไม่เอาแล้วไม่เอาฉันไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าอะไรกับใครยังไงเลยเนี่ยก็อาจจะกลายเป็นคนเครียดหนักเครียดง่ายก็ได้นะครับ แล้วข้อสุดท้ายนะ ให้เรารู้จักตระหนักรู้ไอ้เรื่องของ bias หรือว่าจะเรียกอะไรความลำเอียงในการตัดสินใจหลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราเนี่ยสุดท้ายนะ ตัดสินใจผิดตัดสินใจพลาดตลอดเวลา ให้เราถามตัวเองอยู่เรื่อย ๆ ครับว่าทำไมเราถึงคิดแบบนั้นทำไมเราถึงคิดแบบนั้นนะครับ หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราลองทำในสิ่งที่มันตรงกันข้ามนะครับ กับแต่ก่อนเราเคยคิดแบบนี้ทำแบบนี้ตลอดเนี่ยเราก็ challenge ตัวเองว่าถ้าเกิดเราสมมตินะ เราไม่เคยรับทำเรื่องนี้แล้วเรามี bias อันนึงคือฉันเป็นคนที่ไม่เก่ง ฉันทำไม่ได้ ฉันทำไม่ได้เนี่ยมันเป็น assumption ที่มันอาจจะไม่ใช่ไงนะครับ ลองแล้วสุดท้ายเราก็ไม่เจริญเติบโตเราก็ไม่เก่งอยู่นั่นแหละ ลองถามตัวเองว่าทำไมเราไปคิดว่าเราทำไม่ได้วะแล้วเราลองทำดูนะถ้าทำแบบนั้นเนี่ยเราอาจจะเก่งขึ้นนะครับเราอาจจะไปเจอทางเลือกอื่น ๆ ที่มากขึ้นก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกข้อแนะนำหนึ่งเพราะนั้นเนี่ยวันนี้เอามาฝากก็เป็นทั้งเรื่องของ smarter กับ wiser นะผมแปลไทยไม่รู้จะแปลยังไง ก็เป็นเรื่องของความฉลาดทาง ทางสมองนะครับ กับความฉลาดทางอารมณ์นะครับที่เรามันควรจะมาคู่กันนะมันไม่ได้แปลว่าอันใดดีกว่าอันไหนหรอก มันควรจะมาคู่กันนะครับ ก็เอามาฝากไว้เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าใครอยากอ่านหนังสือทั้งเล่มนะ มันมีหลาย ๆ เรื่องเลยเนี่ย This Book Could Fix Your Life ของคุณเฮเลนทอมสันนะครับ ผมซื้อมาจากกิโนคุนิยะนะ โอเคครับ แล้วเราพบกันในสดถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.